สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครูนินนะคะไม่ได้มาสอนวิธีการทำข้าวต้มวิธีการ ผัดข้าวต้มอะไรนะคะแต่ว่าจะมาสอนวิธีการห่อข้าวต้มด้วยใบตองนะช่วงนี้วันพระใหญ่นะคะเชื่อว่าหลายๆครอบครัวก็คงจะมีกิจกรรมห่อข้าวต้มไปวัดทำบุญตักบาตรกันใช่ไหม ดังนั้นนะคะครูนินก็เลยถือโอกาสนี้ทำคลิปดีๆมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการห่อข้าวต้มแต่ว่าทำไม่เป็นหรือไม่เคยทำนะคะตัวเองก็ไม่ได้ว่าห่อสวยหรือว่าห่อเก่งอะไรนะแต่ว่าชอบทำนะคะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะว่าจะง่ายขนาดไหนไปชมเลยค่ะ ใช้ใบตอง2ขนาดนะคะ2ส่วนด้วยกันส่วนที่1ก็คือด้านนอกส่วนที่2ก็คือด้านในนะคะประกบทับกันเหมือนในรูปเลยค่ะ ด้านนอกจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะตัดเป็นรูปวงรี ประกบกันเหมือนในรูปนะคะจากนั้นตักข้าวเหนียวผัดที่เราผัดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปนะคะ สำหรับไส้ก็จะเป็นไส้กล้วยวางไส้กล้วยลงไปจากนั้นก็ตักข้าวเหนียวที่เราผัดนะคะปิดทับไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะห่อใบตองตามภาพเลยนะคะ ถ้าไม่ถนัดมือก็ให้วางเป็นแนวตั้งหันมาใส่ตัวเราแบบนี้นะคะจะเห็นว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันมีความยาวมันมีขยายตัวออกข้างๆนี่ก็เป็นวิธีการพับนะคะพับเป็น2ส่วนพับเข้าไปอย่างนี้ นะคะทีนี้พลิกค่ะ พลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะทีนี้ข้าวเหนียวนะเราก็จะมีก้านกล้วยนะคะก้านใบตองเนี่ยกระทุ้งเข้าไปนะคะเพื่อที่จะได้สะดวกง่ายแก่การพับจีบข้างๆนะคะทีนี้ก็พับจีบเลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าจะให้ห่อง่ายกว่านี้นะคะจีบง่ายกว่านี้ก็คือใบตองต้องตากแดดนานกว่านี้นะคะอันนี้ยังตากแดดไม่พอมันก็จะมีเสียงกรอบแล้วทำให้ห่อยากนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นวิธีการห่อข้าวต้มด้วยใบมะพร้าวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ